สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปชมการทำนาบัวของพี่จำหลัดแฝงเดช ชาวบ้านกุดกัวตำบลดอนมดแดงอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ การทำนาบัวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการประกอบอาชีพเสริมของชาวบ้านกุดกัว หมู่ที่สาม ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทำรายได้ได้มากเลยทีเดียว ทำให้ชาวบ้านกุดกัวหมู่ที่สามหันมาปลูกบัวเพิ่มมากขึ้น โดยสามารถปลูกบัวได้ปีละสองครั้ง สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายใน สามถึงสี่ เดือน โดยจะปลูกบัวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นต่อหนึ่งไร่ แต่ละต้นห่างกันประมาณ สามถึงสี่ เมตร รายได้ไร่ละ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน บาท โดยจำหน่ายเป็นมัด มัดละ สี่สิบ ต้น ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท และมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงที่ ราคาต้นทุนก็ไม่แพงจนเกินไป เช่นเดียวกับพี่จำหลัดแฝงเดช ชาวบ้านกุดกัวที่หันมาปลูกนาบัว เพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งพี่จำหลัดจะปลูกนาข้าวสลับกับการปลูกนาบัว หรือในบางปีก็ปลูกไปพร้อมๆกัน โดยสร้างรายได้ได้มากเลยทีเดียวค่ะ พี่พี่จำหลัดคะพี่จำหลัดอ่ามีแนวคิดจั่งใดคะคือได้คือได้มาปลูกนาบัว จากจากที่พี่จำหลัดเคยปลูกเอ่อเคยปลูกข้าวค่ะ
แต่ก่อน แต่ก่อนพ่อ พ่อ แต่คราวเพิ่นยังเพิ่นก็พาปลูกครับ เพิ่น เพิ่นเป็นผู้เริ่มเพิ่นพาปลูกก่อน พอดีปลูกมามันได้ผลดีกว่า กว่าข้าวแหน่
ค่ะ
เพิ่นก็เลย มันก็เลย ตามรอยเพิ่นมาก็ปลูกมาเรื่อยเรื่อยครับ
อ๋อค่ะลาลาที่นี่เวลาพี่จำรัดปลูกปลูกนาบัวเนี่ยพี่จำรัดมีเอ่อคำนวณจั่งใดคะในการปลูกหรือว่าอ่าปีหนึ่งเนี่ยเราต้องปลูกจักไร่จักไร่จั่งซี้นะค่ะ
ก็แล้วแต่จังหวะครับ แล้วแต่จะเฮ็ดน้อยหรือเฮ็ดหลาย แบบว่าก็ปั่นเฮ็ดข้าวนำนะครับ
ค่ะ
บาง บางปีก็เฮ็ดน้อย บางปีก็เฮ็ดหลาย
อ๋อค่ะ แล้ว แล้วปีหนึ่งเนี่ยรายได้ในการเฮ็ด เฮ็ดนาบัวเนี่ยของพี่จำรัสเนี่ย อ่า ตกรายได้ปีละเท่าใดคะ
ก็คำนวณบ่ได้แต่ว่าเฉลี่ยแล้วถูกไร่ละ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าต่อไร่ครับ
อ๋อค่ะ ถือว่า ถือว่าก็รายได้ดีกว่าการปลูกข้าวเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไร่หนึ่งเนี่ยค่ะพี่จำรัส ไร่หนึ่งของพี่เนี่ย พี่ เอ่อ ปลูกได้ประมาณจักต้นคะ คำนวณได้บ่หรือว่า
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบต้นครับ ต่อ ต่อ ต่อไร่
ต่อไร่เนาะค่ะ
ครับ ห่างกันประมาณสี่เมตรถึงสามเมตรถึงสี่เมตร ความห่างมณฑล
ค่ะ แล้วระยะเวลาที่เราปลูกเนี่ย เรา เรา เราสามารถเก็บ เก็บได้ตอนใดคะ ระยะเวลา สมมุติว่าเราปลูกเดือนนี้ เดือนใดได้เก็บจั่งซี้นะค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิต
สามเดือนถึงสี่เดือนครับจั่งได้เก็บ
อ๋อ สามเดือน
ถ้าเป็นบัวปลูกใหม่ครับ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นบัวล้มนี่ก็ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนก็ได้เก็บ ถ้าเป็นบัวล้ม
ค่ะ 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 แล้ว แล้วพี่จำรัส เวลาพี่จำรัสเก็บ เก็บผลผลิตไปแล้ว ตลาดที่พี่เอาไปส่งมันเป็นจั่งใดคะ
ส่งก็คือแม่ค้าบ้านอื่นมารับไปขายในเมืองครับ
อ๋อมีพ่อค้าคนกลางมารับจากนี่
ครับแม่ค้า แม่ค้าบ้านอื่นมารับไปขายในเมือง
ค่ะ จะ แสดงว่ามี มี มีเจ้าประจำแม่นบ่คะ
ครับ
แล้วทีนี้เวลาเพิ่นมารับนี่ เพิ่นมารับเป็นจั่งใดคะ เป็น
เป็นกำครับเดี๋ยวนี้
อืม กำละเท่าใดคะ
เดี๋ยวนี้กำละร้อยสามสิบครับ สี่สิบหน่วย
สี่สิบหน่วยร้อยสามสิบเนาะ
ครับผม
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นมารับถึงที่เลย
ครับครับ
อ๋อค่ะ
เอาไปส่งอยู่ถนน
อ๋อ ค่ะ
ส่ำว่าถึงที่ครับเขาเจ้ามารับ
ค่ะ ก็ถือว่ารายได้ของพี่ดีกว่าการเฮ็ดนาเนาะ
ครับผม
แล้วปีหนึ่งเนี่ยสามารถปลูกบัวได้จักเทื่อคะ
สองเทื่อครับ
สองเทื่อ
ครับ
เหมือนการทำนาปิ นาปรังนาปีเลยแม่นบ่คะเฮ็ดพร้อมกันบ่คะหรือจั่งใด
ครับ เฮ็ดพร้อมกันครับ
แต่ว่าเราต้องแยกเนาะว่าเฮ็ดนาบัว
ครับเพราะว่าตัวนี้ระยะมัน มันไกลกว่า กว่าข้าวแหน่
อืม ค่ะ
จั่งว่าได้สองเทื่อ เพราะว่าข้าวมันมีโอกาสได้สามเที่ยว
อ๋อ ค่ะ อันนี้มันสี่เดือนเนาะค่ะ
ครับ
ประมาณสามสี่เดือน แต่ข้าวมันมีโอกาส
มีโอกาสได้สามเที่ยวข้าว
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่หลาย ๆ ค่ะพี่จำรัสค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ สำหรับการทำนาบัวที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั้นนะคะ คงอาจทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้ถึงวิธีการปลูก การดูแลรักษาและขั้นตอนการต่างๆ ในการทำนาบัวแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยากจะทดลองปลูกนาบัวก็ได้นะคะ ซึ่งอาจเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการประกอบอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน นางศิริลักษณ์แนวบุตร ครูกศน.ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ขอจบการนำเสนอการทำนานาบัวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ